สวัสดีครับ พบกับรายการ This is the Bank นะครับผม
ทำ
วันนี้
ท่าอะไรก็ไม่รู้
เราจะมาแข่งรีวิวแล้วก็มี challenge ด้วยนะครับผมนี่ ไก่กรอบซอสโกเลียนครับ
เอกรีวิวอะไรเราจะมารีวิว
เนี่ยไก่กรอบซอสโกเลียนที่เขาว่า
โคเรียน
คันนั้นแหละก็เหมือนกันแหละ
พูดให้ถูกโคเรียน
เรา อินเตอร์ไง นี่เขาว่าเผ็ดมาก ผมกินพริกดีขึ้นเลย นี่จะมี challenge ด้วย
หอม
เฮ้ย
จะเล่นอะไร
สมมุติว่าถ้าหนู
<laughs> ชนะแน่
ชนะลุงได้หนูเอาไปเลย500 บาทเนี่ยของจริง ให้จริงๆเลย
เอามา
ให้ชนะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้
ชนะแน่
500 บาท นี่ครับแข่งกัน
คุณกินไม่ได้หรอกมันเผ็ด
ถ้าใครยอมแพ้ก็บอกคือยอมแพ้เลย นี่ครับไก่กรอบซอสโกเลียนออกใหม่เลยครับเดี๋ยวไปหากินกันเรามาเริ่ม challenge เลยดีกว่า
เอามา
5 4 3 2เริ่ม ไปลุย นี่ครับเราก็ไป
อืม
สั่งมา เป็นก็มีข้าวด้วย แล้วก็นี่โคสลอ ปึ๊บ เป็นยังไงมั่งอ่ะ เห็นเมื่อกี้
จิบจิบเนี่ย ข้าวไก่ อืม จิบจิบฉันชนะอยู่แล้ว
มันยังไงมันเผ็ดมันไม่เผ็ดหรือว่ามันไง
ไม่เห็นเผ็ดสักนิดนึงเลย ใช่ไหมใครเคยกินลองไป
ไม่รู้สึกเลย
ใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกว่าเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
เนี่ย นี่เขาให้ผงโรยมาด้วยครับเนี่ยเขาผงเพิ่มความเผ็ดหรือว่าผงเขาเรียกว่า sprinkle กิมจิ
เพราะถ้าใส่ในคอสโลเนี่ย
ซอ สชนิดผง แต่เราไม่เราโรยบนไก่เลย จะหาว่าเราไม่แน่จริงเนี่ย โรยบนไก่เห็นชัดๆเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกกล้าโรยหรือเปล่า แทะอย่างเดียวเลยไม่กล้าโรย
โรยให้หมดเลยไปดูเหอะกินไม่ได้
ดับเลยแล้ว
แพ้แน่ ลอง แพ้แน่ อืม
มันแต่โรยแล้วก็ อร่อยขึ้นจริงๆ
อืม โอ้ตอนโรยน่ากินอยู่นะ
ใช่ครับแต่พอโรยแล้วน่ากินมากเลย อร่อยขึ้น มันจะมีกลิ่นเหมือนกิมจิแล้วก็มี กลิ่นกระเทียมหน่อยๆอร่อย
เหรอ
ใช่ อร่อยจริงอร่อยขึ้น
ทำไมไม่กินกับมือ
เป็นสูตรไง
สูตรอะไร
ใช้มือแล้วก็เดี๋ยวเสียตังค์ เจอไหม
เสียตังค์อยู่แล้ว
พุทธลอก็เหมือนเดิม
500ไปไหนแล้ว เอามาตั้งบนโต๊ะเลย
รอ ช่วงนี้ก็ จะหาของรีวิวจะไปไหนมันก็ยาก วันนี้ search มากี่ร้านแล้ว
ไม่รู้คนเนี่ย
search มาร้านนู้นก็
ปิด
ร้านนี้ก็
เจ๊ง
จริงเพราะใคร
คุณ
เดี๋ยวไปเอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวช่องเราโดนแบน
ก็คุณไงคุณคือลุง
พูดไม่ได้ค่ะ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่รู้สึกเลยอย่างนี้ชนะแล้ว
ชนะอะไร ชิ้นยังไม่หมดเลย ชิ้นที่สองแล้วนะคะทุกคน
เป็นสไตล์ครับผมก็ค่อยไปเรื่อยๆ
ชิ้นที่สองแล้วครับ ใครกินช้าอดครับ500
แต่อร่อยจริง
อร่อย
อร่อยจริงครับ
อร่อยมาก
ไก่เจ้านี้ก็นุ่มเหมือนเดิมนะ
เจ้าไหน
เจ้านี้ที่เรากินเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้จ้างเราโฆษณาเด้อเราหาของรีวิวถ้าหาของอร่อยกินจริงๆแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมครับผม ออกใหม่
แต่กินพอกินชิ้นที่สองอ่ะเริ่มเลี่ยนเลยนะ
นะ <laughs>
แต่ก็ดีนะที่มันมีอันนี้มาตัดเลี่ยน
แล้ว จบแล้วคุณ อร่อยจริงครับคุณผู้ชม พยายามจะหาของออกใหม่อยู่ พอจะไปสั่งของออกใหม่ร้านก็ปิดร้านก็ปิดไม่ปิดก็เจ๊ง
ปากแดงแล้วน่ะ
แต่ไม่เผ็ดหรอก ได้ สบายสบาย ชิวๆเลยอ่ะ แต่ผงเนี่ยมัน อร่อยจริง มันหอมอ่ะหอมกิมจิหอมกลิ่นกระเทียมหน่อยๆ ผงเนี่ย จริงๆเขาใส่โคสลอแต่เรามาโรยไก่ ถ้าโรยโคสลอมันจะเสียรสชาติป่ะไม่รู้
ลองดู
หมูลองเลย
เนี่ยโรยไปแล้วนะ
ใส่หมดแล้ว
ไม่นิดเดียวคลุกนิดเดียวดู เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
เป็นไง เข้ากันไหม
เข้ามันก็จะออกรสกิมจิเลยอร่อยใส่อีก
ใส่มา
ใส่อีกอร่อยอร่อย
ไม่เยอะ
แล้วก็เราคลุกมันไปกับไอ้นี่ไง
กุสลอ
มันเหมือนกิมจิเลยอ่ะเหมือนเรากินกิมจิเลยอ่ะ โอ้ย ผงมันเข้าตา
ความรักเข้าตาเฉยกินไก่อ่ะความรักเข้าตาบอกผู้ชมไป
ความรักเข้าตานานแล้ว
ดังนั้นต้องร้องเพลงเกี่ยวกับนี่แหละ เอาไม่ถูกอ่ะ
ใช่ไหม
ดีเลย
เอออร่อยนะ
ดีขึ้นเลย
เขาก็ช่างคิดนะเอามาให้มันผสมกัน
ใส่ใบใส่อะไรแล้วก็หั่นใส่ซองมา
บ้า ยอมแพ้ก็บอก
ได้อยู่ เซตนี้ที่เราสั่งมา269 บาท ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็อร่อยด้วย มีหลายเซต
ไม่มันให้เราเลือก
ให้เราเลือกใช่
จะเอาวิงแซ่บเป็ดชิ้นหรือว่าน่องไก่อย่างเดียว4 ชิ้นน่องไก่ใหญ่
ใช่ น่องไก่ใหญ่ น่องไก่วิง
น่องไก่วิง4 ชิ้น
แต่ผมยังไม่วิงนะ
ไม่ใช่น่องไก่ใหญ่4 ชิ้นวิง8 ชิ้น ข้าว2 ถ้วย แล้วก็ สลัด
โคสลอ
แล้วก็ ผง
ผง
กิมจิ
ทอม
ป่า อืม
อร่อย
คุณกินไม่ดูกล้องเลยเนาะ
นี่ไง
แพ้ไปเถอะ
หลับแล้ว
เอามาเงิน500อ่ะ
กินได้อยู่ ไม่รู้สึก เลยตอนนี้
จริงจ้า
ก็พยายามจะหาของใหม่ๆมารีวิวอยู่นะครับถ้ามีอะไรของใหม่อะไรมาเราก็รีวิวเลย ช่วงนี้แต่ก็ทำคอนเทนต์ยากหน่อย <laughs> เพราะไปไหนไม่ได้ เขาไม่ได้จ้างเราเพื่อจะให้มารีวิวนะนี่แล้ว เห็นมันออกใหม่อร่อย
เขาไม่ต้องพูดเขาไม่ได้สร้างหรอก ฮะ
มิสตาร์ ให้ยังเมามัน
อิ่มไหม
เอา นี่คนละชิ้น แพ้เหรอจะแพ้เหรอ
ยกแพ้ก็ได้
จริงเหรอเนี่ยนี่ชิ้นหนึ่งของหนูไง แต่อร่อยจริงที่รัก ตัวอย่างนี้หามารีวิวตั้งนานแล้วเนี่ย หนูชอบไก่หรือชอบโคสลอนี้
อืม
เอาแล้วไม่ชอบลุงเหรอ อ้าว
ไม่ได้ชอบ
แล้วอะไรอ่ะ
หลา
เป็นไปได้
<laughs>
แฟนคลับที่สงขลาก็จะอิจฉา
ว่า
นะ คุณนู่นนี่แฟนคลับที่สงขลา
บ้า ไม่ใช่
อร่อยเปรี้ยวๆเค็มๆมันๆหวานๆ ครบทุกรสเลย แล้วก็มีเผ็ด
อืม
ถามว่ามันเผ็ดไม่ถึงแบบ โอ้โหหยุดกินไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเผ็ดแบบ
กินไม่ได้ไม่ใช่
ค่อยๆไปไต่ระดับไปเรื่อยๆอ่ะ
มันไม่ได้เป็นเหมือนซอสมาม่าเกาหลีไม่ใช่
ใช่ แต่ถ้าเป็นในไก่นรกก่อนนี้ที่เราจะกินแล้วเรามารีวิวคงจะกินไม่ได้ขนาดนี้ ทำได้ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นที่หนูไปดู
ไก่เผ็ดเด็กกับไก่เผ็ดเด็กนรกเลย
เออนั่นแหละ
พอมากินอันนี้มันก็มี feel หนึ่ง แบบกินได้เรื่อยๆสั่งมานั่งแทะเพลินๆ
หมด
ใช่ครับ สไตล์เกาหลี เกาหลีเหนือพูดไง
อืม
เกาหลีเหนือพูดยังไง
เกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือต้องพูด เกาหลีเหนือเจ้า
<laughs>
เกาหลีใต้พูดไง
เกาหลีใต้ <laughs>
ไม่พูดเกาหลีใต้ว่าพื้นหลาว พูดใหม่ เกาหลีใต้พูดไง
บอกเพื่อเรา คุณก็พูดหรือว่าเพื่อเรา
เกาหลีใต้ว่าพื้นหลาวเนี่ยเป็นไงสำเนียงเป๊ะ แล้วก็เกาหลีใต้สำเนียงอะไรอีก
ไม่มีแล้ว เกาหลีบ้าที่ไหนมีหลาย มีเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ แล้วถามเกาหลีไหนอีกก็มีสองเกาหลี
ถามว่าเกาหลีใต้มีสำเนียงอะไรอีกที่จะพูด
ว่าเพื่อลาว
แล้วก็
ก็จะมุ่ง
เกาหลีใต้เรายังรู้ด้วย เก็บไว้ใช้นะครับคุณผู้ชมมุกนี้
อ้าวกินสลัดหนูหมดเลย
รู้ไหมอร่อยตอนเย็น สรุปแพ้ใช่ไหม
<laughs> นั่นน่ะกินไปดิไม่ไหวแล้ว
แต่ ยังไงก็ให้อยู่แล้วเพราะว่ารักเมีย <laughs> เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก็โอนให้ทีเดียว ได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว เอาไปเงินน่ะ
โอ้แต่อร่อย
อืม เกลี้ยง
มันมีครบทุกรสชาติเลยนะไก่เนี้ย เค็มเผ็ดหวาน ก็มีผงมาให้ดี เนื้อเข้ากันอ่ะ ให้เอ็มงอน
แต่จนมาโลได้ปะ
ชักจะมาร้อง
แทะจนมาลอง
มาลอง ไม่ถูกอ่ะ
หมาร้องก็คือสุนัขสุนัขสุนัข
อ๋อ นึกว่ามา
มาโรงมาโรง ลองพูดดูดิ
มาลอง
ไม่ใช่
ครับ
แทะจนมาโรง
ถูกแล้ว บอกครับไปภาษาใต้เวลาคำวันนี้เสนอว่า
แทะจนมาโรง <laughs> ลองพูดดูสิ
เดี๋ยวทำรายการให้ดีกว่าภาษาใต้วันละคำดีไหม
ไม่เอา ไม่เอาลองพูดก่อน
แต่จนมาร้อง
<laughs> แต่ไม่ต้องฟังคอด้วยนะ
มันเป็นสไตล์อะ แทะจนมาร้องนี่นะ
บ้า
หนูทำดิ ทำดิ
เอา
จริง เรื่องอ่ะหมด ให้หนูพูดความรู้สึกก่อน
อร่อย อร่อยไม่เผ็ด
แค่นั้นนะ
ใครบอกว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะ
ใช่ตอนแรกเห็น ที่อื่นเขารีวิวบอกว่าเผ็ด แต่ว่าผมว่ามันเข้ากันแล้วก็อร่อยแล้วก็ไม่เผ็ดมากครับ กินได้เรื่อยๆแทะแบบเพลินๆนะ กินคู่กับไอ้โคสลอเมื่อกี้
อมกิมจิ
ใช่ครับ
อร่อยดี
หาซื้อกันได้ครับหาชิมกันได้ไก่กรอบโคเรียน
โคเรียน
ของ โคเรียน
<laughs> ออกสำเนียงก็ไม่เป็น
ของ
ของนั่นแหละ
ท่านพลเอกผู้พันนั่นแหละ
<laughs>
ท่านนะชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ
ไปแล้ว
<laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The BigBank ด้วยนะครับแล้วก็เราจะรีวิวอะไรต่อแล้วก็ไปหาอะไรทำหรือ อะไรดี ยังไม่รู้ หาทำยากมากช่วงนี้ ครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
คำคมเขาอะเนาะ
See you again tomorrow.